ตอนนี้กำลังก่อสร้างสนามอยู่ใช่ไหมในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ครับผมครบรอบการก่อตั้งบาร์เซโลนาอีก 3 ตัวตรงเนี้ยครับผมที่อยู่ในแพ็คเดียโก้มาราโดน่านะครับแล้วก็เอ็ดมิลสันเพราะตัวอื่นอาจจะมีปูโยด้วยเนี่ยนะนี่มีปูโยด้วยนะครับเซอร์เจโรเบโตครับผมเป็น big time นะอันซูฟาติครับผมเฟงกี้เดยองครับผมนี่โรนัลด์เลาโคครับผมแต่ทำไมมันมี 4 ตัวล่ะขอลุยส์ดิอาร์ตมาให้หน่อยนะครับผมไปรวมทีมสายฟรีไก่เมสซี่ลุยส์ดิอาร์ตมา
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
มาแล้วครับผมสวัสดีครับทุกคนครับเกมเปิดเซิร์ฟเวอร์สักพักใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าผมเพิ่งลงคลิปไปเมื่อตอนบ่ายนะครับก็เลยมาศึกษานะครับว่าแพ็คนี้เป็นยังไงนะครับผมแล้วก็แพ็คในอนาคตเป็นยังไงเพื่อที่จะมาพูดในคลิปนี้นะครับว่าเฮ้ยสถานการณ์ของเราในวันแพ็คนี้เนี่ยวันพฤหัสบดีนี้เนี่ยน่าเปิดหรือเปล่า <laughs> ก็อย่างที่เห็นเลยครับหลายคนเข้าเกมไปแล้วนะครับผมว่าแพ็ควันนี้ต้องบอกตรงว่าอาจจะได้รับความน่าสนใจน้อยลงไปนะครับผมหนึ่งเลยนะครับผมมันมีเจลีก selection ของ South America Cup ตรงเนี้ยมันเป็นแบบเรา มันเป็นลีกที่เราอาจจะไม่ได้แบบคุ้นเคยอะไรมากถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกก็อาจ จะมีอยากเปิดนิดนึงนะครับอ๋อลืมบอกไปนี่เป็นซีรีส์ของไอดีไก่เมสซี่นะครับผมนี่เป็นคลิปในซีรีส์ของเส้นทางการเดินทางของไอดีไก่เลียวเนลเมสซี่นะครับเมสซี่ Miracle EP ที่ 7 แล้วนะครับที่ 7 อาจจะได้ให้ดูความคืบหน้าด้วยเผื่อใครเล่นสายฟรี ID แบบการเดินทางสายฟรี ID ไก่เหมือนกับผมนะครับนี่เป็น EP ที่ 7 แล้วมีทองอยู่ 1,270 ทองแต่ว่ายังไม่ได้รับในจดหมายนะอันนี้จะได้รับรางวัลตามที่ผมทำคลิปบอกไปเมื่อตอนบ่ายนะครับก็คือนะครับรางวัล Leometer หรือไอตัวภารกิจที่เราใช้เมสซี่เนี่ยช่วยกันยิงทั่วโลกนะครับผมวันนี้อย่างที่พูดไปในคลิปที่แล้วของตอนบ่ายนะครับว่าเราจะได้รับ 50,000 GP นะครับผมไอเทม up level 10,000 point 3 ชิ้นนะครับแล้วก็ 50 ทองได้รับกันทุกคนวันนี้เมื่อเข้าเกมนะครับโอเคเฮ้ยขออภัยอันนี้ไม่ใช่ไอดีไก่เมสซี่เมื่อกี้ไอดีไก่เมสซี่ผมรับทองไปแล้วผมก็เลยเข้ามาอีกไอดีนึงเพื่อให้เห็นว่าเข้าเกมมาแล้วได้รับทองนะครับขออภัยไม่ใช่ 1,270 นะผิด ID แป๊บนึง
っかり守れてましたし、いい試合内容でしたね。
นี่ ID ไก่เมสซี่คืออันนี้ครับเมื่อกี้นี่คือ
はい、ありがとうございます。
ไอดีไก่เมสซี่เข้าไปแล้วไงก็เลยสลับไปอีกไอดีนึงเพื่อให้เห็นภาพว่าเวลาเราเข้าเกมมันจะได้รับทองนะครับผม
さあ、そろそろお別れの日が来ました。
ไอดีไก่เมสซี่ก็เพิ่งจะเข้าไปเก็บเคลียร์อีเวนต์นะครับอีเวนต์ทัวร์นะครับเพื่อให้ได้รับเปิดฟรี
解説は北澤豪さんに。
1 ครั้งเดี๋ยวเปิดลุ้นฟรีด้วยนะครับนี่เล่นไป 89 แมตช์แล้วนะครับผม match pass รอบนี้วันที่ 7 เดือน 12 น่าจะเก็บครบ 100 อาจจะปลด match pass นะครับผมเฮ้ยแต้มยังไม่ครบว่ะ 2,393 แต้มนะครับผมยังไม่ครบพอที่จะเปิด Player of the Week นะครับผมเดี๋ยวเล่นเพิ่มนะครับเดี๋ยวให้ดูแพ็คก่อนแพ็ครอบนี้เนี่ยทองมี 780 นะยังไม่ถึง 1,200 ผมก็ตกใจเมสซี่ทองเมสซี่เลยเยอะไวขนาดนั้น 780 นะครับผมแล้วก็ทีมหลักของเมสซี่นะครับไอดีไก่เมสซี่นะก็ได้ทรงประมาณนี้นะครับนี่ยังไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นะเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นานนะครับผมโอเคเดี๋ยวทองครบอาจจะลุ้นเปิด Big Time สักรอบหนึ่งแพ็ควันจันทร์น่าสนใจเหมือนกันนะครับเป็นแพ็คที่มันเข้ากับเมสซี่เลยอ่ะน่าลองสุ่มเหมือนกันนะเดี๋ยวดูแพ็ควันนี้ก่อนนะครับแพ็ควันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมความน่าสนใจอาจจะไม่ได้มากมายนักอาจจะไม่ว้าวนะครับผมอันแรกเลย J League Showtime นะครับผมก็ลุ้นว่า Showtime จะมาเป็นแพ็คแบบกองหน้าอะไรหรือเปล่าสรุปก็เป็น J League Showtime นะครับซึ่งไล่ดูแล้วก็ไม่มีนักเตะไทยด้วยนะครับผมใครเป็นแฟน J League ก็จัดไปนะ100 คนในแพ็คนี้นะครับโอกาสได้สูงกว่าแพ็คทั่วๆไปที่เป็นแพ็คใหญ่150 ตัวอันนี้100 ตัวเท่านั้นเองแล้วก็มี Showtime 4 ตัวนะครับใครเป็นสาย J League ก็อาจจะมีเก็บไว้อยู่นะครับแล้วก็มีการไฮไลท์ด้วย8หรือ7ตัวรวมเป็น11ตัวทั้งหมดนะครับมี skill พิเศษด้วยนะ Momentum Dribbling นะครับเนี่ย ทาวาลัสซูมิดะนะครับทาวาลัสซูมิดะนะโอเคอันนี้แพ็ค J League นะครับแล้วก็การ์ดเขียว Player of the Week ที่เราเปยภาพจากทางโคนามิเปยภาพไปเมื่อวานแต่แพ็คเนี้ยคือพอการ์ดเขียวมันค่าพลังออกมาช่วงนี้เนี่ยค่าพลังมันน้อยเนาะมันแทบจะไม่มีตัวไหนที่ค่าพลังตัน100แล้วอะช่วงนี้การ์ดเขียวนะนานมากแล้วผมจำไม่ได้แล้วว่าการ์ดเขียวค่าพลังตัน100ล่าสุดเมื่อไหร่อะเว้นแต่พวกเอ็มบัปเป้มาถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยก็ต้องสเกลตามค่าพลังตัว standard ไว้ก่อนใช่ไหมส่วนใหญ่นี้96 97 กันเยอะเลยมีหลุยส์ดีอาร์สที่98นะครับนูเยสนี่97 boost 2เอ้ย boost 3ถูกแล้ว97หรือ96นูเยส97นะครับตอเรสแฟร์นันตอเรสก็97แล้วก็ลูกากู96ครับก็ boost 3กันส่วนใหญ่ก็ boost 3กันนะครับผมก็มีดีอาร์สที่98นะครับแพ็คเขียวเนี่ยนะที่เปิดฟรีเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดฟรีอันนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแล้วก็มีแพ็คนี้ครับผม South America Club Championship นะฮะที่เป็นรูปโปรโมทเมื่อกี้นี่เนาะเนี่ยคือมันเป็นลีกที่เราอาจจะไม่ได้แบบอินมากเท่าไหร่แต่ว่าก็มีเอดิสันคาวานี่นะ โบคาจูเนียนะครับผม Goal Poacher ก็มีเหมือนกันนะครับผมเผื่อใครแบบสะสมหรือว่าชอบนักเตะบางคนที่ไปเล่นในลีกอเมริกาใต้นะครับก็จัดแพ็คนี้เนาะนีโน่คาโน่เฮ้ย <laughs> ชื่อเฮ้ยเขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าทีมเดียวกันด้วยนะเนี่ยเธอไม่ชื่อคล้ายๆกันเลยกาโน่นีโน่ <laughs> ทีมเดียวกัน <laughs> เฮ้ยเท่ว่ะนี่อาโตโรวิดาวนี่โอ้ชิลีอ่ะโอเคอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมแต่ผมอยากจะให้ดูแพ็ควันจันทร์ครับทุกคนเดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะปล่อย auto ไปนะเดี๋ยวผมจะปล่อย auto เล่นอีก1แมตช์นะครับผมระหว่างที่ปล่อย auto ผมก็จะให้ดูแพ็ควันจันทร์ด้วยนะครับผมขอเล่นอันนี้ต่อนะถ้าเกิดใครจะเปิดการ์ดเขียวฟรีก็เข้ามาเล่นที่ VSAI Match ตรงนี้ทัวร์อีเวนต์อันแรกเลยนะครับก็จะเป็น J League นะครับเดี๋ยวผมขอเล่นต่ออีก1แมตช์นะครับผมไปจัดทีมใหม่ไปเลยครับระหว่างนี้ครับทุกคนผมจะให้ดูแพ็ควันจันทร์นะครับผมว่าน่าสนใจมากแพ็ควันนี้อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับนี่คือแพ็ควันนี้นะนี่ครับแพ็ควันจันทร์มันมีข้อมูลหลุดออกมา2แพ็คนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวการ์ดไฮไลท์นะครับผมที่ อยู่กับแพ็ค Big Time หรือว่าตัว Epic นะครับ น่าสนใจนะครับเป็น Spanish League Selection Guardian นะครับ มี 8 ตัวนะครับ หมายความว่าก็จะมี Epic หรือ Big Time อีก 3 ตัวนะครับ ผมว่าอันเนี้ยไม่ค่อยไอตัวที่อยู่ในแพ็คอะมันไม่ค่อยเท่าไหร่ที่เป็นตัวไฮไลท์นะครับ แต่ประเด็นคือที่ผมทำคลิปบอกไปเมื่อวานนี้นะ ถ้าจำได้นะครับ ถ้าใครจำได้นะ เราเห็นการ์ด Big Time ของบาร์เซโลนาเนี่ย หลุดออกมา 3-4 ตัวนะครับผม แล้วทำไมต้องเป็นบาร์เซโลนาผมเข้ามาที่เว็บไซต์ของบาร์ซ่าเลยนะครับผมก็นี่ครับ Black Friday มันเป็นชื่อแคมเปญใน eFootball ของเรานะ ซึ่งบาร์เซโลนาเนี่ยเป็น partner หลักเลยนะ partner หลักๆเลยนะครับผม ตอนนี้กำลังก่อสร้างสนามอยู่ใช่ไหมคัมป์นูนะครับมีความคืบหน้าเขามีให้ดูด้วย นี่ครับผมจะให้ดูตรงนี้นะครับผมนี่นี่นะนี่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 ดูตรงนี้นะ Founded นะครับก็คือก่อตั้งนะครับผมวันที่ 29 พฤศจิกายนปี 1899 นะครับบาร์เซโลนาสโมสรนี้ก่อตั้งมาแล้ว 123 โอ้โห เลขสวย 123 ปี โอ้โห my god คือกำลังจะครบปีที่ 124 หรือ 23 เนี่ยเขานับเป็นปีใช่ไหมเนี่ยกำลังจะครบรอบในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ครับผม นี่ครบรอบการก่อตั้งบาร์เซโลนาแล้วเป็น partner หลักไงอ่ะ 124 ปีนะครับผมหมายความว่าถ้าถึงวันที่ 29 นี้นะครับ 29 นี้จะเป็นวันพุธนะฮะวันพุธนะครับวันพุธที่ 29 นี้เนี่ยบาร์ซ่าก็จะก่อตั้งมา 124 ปีนะครับไอ123 นี่คือยังไม่ถึงวันที่ 29 ไงพอถึงวันที่ 29 ปุ๊บครบ 124 ปี ตัวเลขพวกเนี้ยส่วนใหญ่พี่โคแกจะเอามาเล่น อย่างเช่น ช่วงบัลลงดอร์เมสซี่สมัยที่ 8 ใช่ปะก็แจก 80,000 GP ใช่ไหมตอนนั้นใช่ปะเออเอาตัวเลขมาสัมพันธ์กันเสมออะแต่ว่าข้อมูลที่เป็น Official นะครับผมว่าจะมีอีเวนต์เกี่ยวกับครบรอบการก่อตั้งของบาร์ซ่าเนี่ยมันยังไม่ออกมานะ เอาจริงๆ ถ้าเป็นแบบ Official เนี่ยมันยังไม่มีนะ บนหน้าเว็บไซต์โคนามิหรือบน X บน Twitter อะไรก็ยังไม่มีนะครับว่าเออจะมีแคมเปญไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าคลิปเมื่อวานเนี่ยที่ผมทำคลิปบอกไปนะครับก็คือมันจะมีตัว Big Time นะไม่ใช่ Epic ธรรมดาด้วยนะ Big Time ของนักเตะบาร์เซโลนาชุดปัจจุบันเนี่ยที่เข้า database แล้วครับผมอย่างเช่น กัปตันทีมคนใหม่นะครับผมเซอร์เจโรเบโตครับผมกับบทบาท hole player ร่าง CMF ครับ CMF แล้วคุณดูพื้นหลังเป็น Big Time นะครับนี่เป็นการ์ดประเภท Big Time นะครับแต่รูปการ์ดยังไม่มีแค่แปลกใจตรงที่รูปการ์ดยังไม่มีแหละ1ตัวแล้วนะอันซูฟาติครับผมนี่อันนี้เป็น Big Time เหมือนกันนะครับและแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเป็นการ์ด Big Time หรือ Epic ช่วงนี้มาก็ต้องมี booster อยู่แล้วนะครับแต่ว่าค่าพลังเรายังอยู่แบบค่าพลังเต็มไม่ได้ จนกว่าการ์ดจะออกมาจริงๆในเกมนะครับอันซูฟาติตัวที่ 2 นะเฟงกี้เดยองนะผมนี่ก็เป็น Big Time เหมือนกันติด booster ตัวที่ 3 นะโรนัลลาโคครับผมอาราโคตัวที่ 4 แต่ทำไมมันมี 4 ตัวล่ะ ในเมื่อแพ็คเนี่ย Spanish League Selection Guardians เนี่ยมันมี 8 ใช่ปะปกติถ้าเป็น Big Time หรือ Epic มันจะมี 3 ตัวในแพ็คเนาะที่เป็น Epic หรือ Big Time นะครับคือความเป็นไปได้เนี่ยอันนี้มันจะเป็น Spanish League Selection ใช่ปะก็อาจจะเป็นบาซ่าอีก 3 ตัวไหมอาจจะเป็นบาซ่า 3 ตัวมันมีเป็นไปได้ 2 กรณีนะครับผมคือถ้า Big Time ของบาซ่าทั้ง 4 ตัวที่ผมบอกนะครับผมเมื่อกี้นี้เนี่ยมันอยู่ในแพ็คนี้นะครับ3ตัวรวมเป็น 11 ตัว แสดงว่า 1 ใน 4 จะเป็นตัวแจกฟรี 1 ตัวหรือเปล่า คือแบบใจดีแจกฟรีให้ 1 ตัวแล้วอีก 3 ตัวมาเปิดสุ่มกันในแพ็คนี้นะครับกรณีที่ 1 หรือกรณีที่ 2 นะครับผมแพ็คนี้เนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับบาซ่าเลยนะครับ Spanish League Selection Guardians ตัวไฮไลท์เนี่ยไม่เกี่ยวกับบาซ่าเลยแต่ว่าก็จะมี Epic ที่เป็นตำนานของลาลิก้าสเปนที่เป็น Epic ธรรมดานะไม่ใช่ตัว Big Time เนี่ยมาให้เปิดกันรวมกับในแพ็คนี้บาซ่าก็แยกกันไปแคมเปญหรือว่าอีเวนต์ของครบรอบ 124 ปีของบาซ่าอาจจะเป็นพฤหัสบดีหน้านะครับมันก็อาจจะเป็นได้ 2 กรณีนะครับอาจจะมาวันจันทร์เลยหรือวันพฤหัสบดีหน้านะครับผมอีก 3 ตัวตรงเนี้ยครับผมที่อยู่ในแพ็คที่เป็นตำนานนะครับผมคิดว่าโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับผมที่จะเป็นตำนานลาลิก้า 3 ตัวที่เป็นร่าง Epic ก็คือ 3 ตัวนี้นะครับผมคาซิยาส1ตัวใช่ไหมแล้วก็ของบาซ่า2ตัวนะครับก็คือเดียโก้มาราโดน่านะครับแล้วก็เอ็ดมิลสัน3ตัวนี้นะอันนี้ผมคิดเองเลยนะ <laughs> คิดเองเลยนะถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยนะเพราะตัวอื่นอาจจะมีปูโยด้วยเนี่ยนี่มีปูโยด้วยนะครับก็แล้วแต่ว่าเกมจะเอาใครมาบ้างนะครับหรือจะเอาบาซ่ามา3ตัวเลยปะฉลอง124ปีบาซ่าก็ไหนๆก็เอาบาซ่ามาทั้ง2แพ็คเลยนะก็มีปูโยด้วยนะครับผมก็ที่เข้าไปดูในการ์ด Epic นะที่ยังไม่ออกมานะครับผมก็จะทรงประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นลีกอื่นไงหมดและที่เห็นอยู่ก็จะมีประมาณ 3-4 ตัวหรือจะเอาบาซ่ามาหมดเลยเหรอมาราโดน่าเอ็ดมิลสันและปูโยนะครับหรืออาจจะเอาคาซิยัสมาแทรกเอาใครออกไปสักคนหนึ่งของบาซ่านะอยู่ในแพ็คตรงนี้นะครับผม3คนเลยหรือว่าจะเอาคาซิยัสมาแทรกไหมอันนี้ต้องรอดูนะครับผมส่วนที่เมื่อกี้บอกว่ามี Big Time ของบาร์เซโลนาเนี่ยที่ทำออกไว้แล้วเนาะเนี่ย4คนนะครับผมเซเจโรเบโตนะครับอันซูฟาติเฟงกี้เดยองและโรนัลด์อาราโคนะครับมี Big Time ในเนี้ย4ตัวนะครับผมอาจจะแยกแพ็คไปนะครับคือเปิดแยกไปนะครับมี Big Time 4ตัวเหมือนกับการ์ด Showtime ของ J League ตอนเนี้ยที่มี4ตัวแล้วมี100คนในตู้ให้เปิดเนี่ยผมว่าอาจจะแยกกันนะครับผมอันนี้คือเป็นการคาดการณ์นะครับผมจากข้อมูลที่มีณตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นการคาดการณ์จากตัวผมเองนะครับแต่จริงๆมันมีอีกแพ็คหนึ่งนะนี่ฮะ Spanish League Selection Attackers อันเนี้ยมาวันจันทร์นะครับวันที่27มาวันจันทร์ซึ่งมันรูปการ์ด background มันเหมือนกันเลยนะแต่อันเนี้ยมันเขียนว่า Guardian นะข้างหลังอันนี้จะเป็น Attacker นะครับมีการ์ดไฮไลท์8คนเหมือนเดิมนะครับผมแต่ peak อยู่ที่นี่ครับ3ตัวนี้นะครับผมเป็นการ์ด Showtime ครับ Showtime นะผมให้ดูจากอันนี้ดีกว่านะอัลวาโรโมราต้าครับผมนี่เป็น Showtime เด้อนี่สไตล์ Goal Poacher นะครับผมแต่เรายังไม่รู้นะว่าจะมี skill พิเศษหรือเปล่านะครับแล้วก็โอ้โหคูโบะมาอีกแล้ววะ <laughs> คุโบะมาอีกแล้ว <laughs> คุโบะครับผมเป็น Showtime ของลาลิก้าแล้วก็นี่ฮะหนูจูดเบลลิงแฮมครับผมกับ Showtime ซึ่ง จูดเนี่ยร่างเก่าที่เป็น Showtime มันจะมี skill พิเศษ Game Changing Pass ใช่ปะเอ้ยใช่ปะจำ skill นั่นแหละถ้าผิดขออภัยนะมันมี Showtime อยู่ด้วยแล้วมาอีกรอบหนึ่งใครที่แบบชอบอันนั้นเป็นทีมชาตินะอันนั้นเป็นทีมชาติอังกฤษอันนี้เป็นสโมสรเรอัลมาดริดไงถ้าเกิดใครชอบหนูจูดนะครับอันนี้แล้วเป็นร่าง Hole Player ด้วยรอเลยวันจันทร์นะครับเตรียมทองรอเลยวันจันทร์กลับมาที่ ID ไก่ เลียเนลเมสซี่ของผมนะครับซึ่งผมก็ต้องคิดอยู่นะครับว่าเฮ้ยถ้าแบบนี้เนี่ยผมจะเอาทองของ เมสซี่เนี่ย ID ไก่เมสซี่เนี่ยไปซื้อแพ็คเพื่อเอาโค้ชดีไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้วหรือว่าจะเอาทองสัก900ทองเนี่ย ไปรอสุ่มนะครับตำนานของบาซ่า epic บาซ่า3ตัวนะฮะหรือว่าจะเอา Big Time ของบาซ่า4ตัวเนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยเอาแพ็คไหนดีที่จะสุ่มนะครับผมอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวต้องคิดดูก่อนนะครับผมว่าจะเอายังไงดีนะเพราะว่ามันก็เข้ากับธีมของเมสซี่เหลือเกินสำหรับ ID ไก่เมสซี่ก็เป็นร่างบาร์เซโลนาด้วยไงถ้าเกิดได้ตำนานหรือ Big Time ของบาซ่ามาเสริมทัพด้วยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ว้าวจริงๆนะครับเล่นแล้วได้อรรถรสจริงๆนะครับส่วน ID ที่เป็นสายเปย์สายเติมก็ค่อยว่ากันไปแยกกันไปอันนี้เป็น ID ไก่นะครับเดี๋ยวผมขอเล่นจบแมตช์นี้ให้จบก่อนนะครับอ้าวโดนนำอยู่นี่หว่าเดี๋ยวไปเปิดฟรีนะครับส่งท้ายนะครับ
A few moments later.
สรุปแพ้2นัดรวดนะครับทุกคน <laughs> ต้องใช้อีก2แมตช์หลายแมตช์เลยรอบนี้กว่าจะครบเป็นนักเตะเจลีกนะครับผมอาจจะยังไม่ได้แลกมามากนะครับเพราะเป็น ID ที่เพิ่งจะปั้นได้ไม่นานนะครับครบแล้ว 3,200 แต้มนะครับผมในที่สุดก็ได้เปิดฟรีสักทีหนึ่งนะครับสำหรับ Player of the Week ของ ID ไก่เมสซี่นะครับเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับว่าตอนนี้ทองผมเนี่ยสรุปแล้วตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วนะครับอันนี้50ทองนะครับผมจากรางวัล Leo Messi นั่นแหละ Leo Meter นั่นแหละที่เราได้รับกันทุกคน50ทองวันนี้นะครับผมแล้วก็มี login ทีละ10บาท10บาทนะย้อนหลังไปอันนี้50บาทนะครับผมที่ผมเก็บเมื่อเช้านี้เลยสดๆนะครับผมลีกตุรกีนะเกือบไม่ทันนะเกือบตัดรอบ9โมงเช้าได้50ทองนะครับแล้วก็นี่ login นะครับ10บาทนะครับนี่ login 50บาทนะครับ login 10บาท login 40บาทนะครับผม login 10บาทหมดแล้วนะตอนนี้มี1,001 1,010 ทองแล้วนะครับ 1,010 ทองโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดฟรีอันนี้นะครับผมที่ไปเล่นเมื่อกี้นี้ครบ 3,000 แต้มนะครับเปิดหมดและเกลี้ยงนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็น Black Friday นะครับผมไม่มีทองนะมีแต่ item ต่างๆแล้วก็ GP นะครับผมโอเครับให้หมดนะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับ ผมต้องมาอธิบายด้วยว่าอันไหนคืออะไรนะครับเพราะว่าบางคนก็จะเดินทางสายฟรีไปด้วยกันนะครับสำหรับซีรีส์สายฟรีนะครับโอเควันจันทร์ค่อยว่ากันนะครับว่าแพ็คสรุปแล้วเนี่ยจะเป็นแบบไหนแล้วทองที่ผมมีอยู่ 1,010 บาทเนี่ยผมจะไปลุ้น 900 ทองสักรอบนึงไหมเดี๋ยวลองคิดดูนะเดี๋ยวลองคิดดูก่อนว่าจะไปซื้อแพ็ค 1,500 ทองดีผมว่าอาจทันนะสำหรับ 1,500 ทองแต่ว่าชั่งใจอยู่ถ้าเกิดว่า Big Time มาหน้าเปิดเนี่ยก็น่าลุ้นหน่อยนะครับผม <laughs> Big Time epic ก็ตามนะครับแต่วันนี้ขอเปิดการ์ดฟรีก่อนนะครับการ์ดเขียว Player of the Week นะครับผมถ้าถามว่าต้องการใครมากที่สุดในแพ็คนี้ล่ะครับเอาดีอาร์สมาแล้วกันนะครับผมปีกซ้ายปีกต่ำเป็น hole player แสดงผลนะเพราะฉะนั้นขอลุยส์ดีอาร์สมาให้หน่อยนะครับผมไป ร่วมทีมสายฟรีไก่เมสซี่ลุยส์ดีอาร์ตมาถึงเป็นร่างทีมชาติก็เหอะนะ น่าจะดีที่สุดในแพ็คนี้แล้วนะครับสำหรับลุยส์มานูเอลเอมมานูเอลเปอร์ตีดีอาร์ต <laughs> มั่วไปหน่อย ทีมชาติมันจะไม่มีโลโก้ลีกนะครับผมขอเสื้อเหลืองๆโอ้โห ใครวันหน้าเล่นตั้งนานไอ้ได้ดาวินเอาดิเฮ้ย เดี๋ยวดาวินเอา เพราะว่าเราขาดกองหน้าตัวเป้าอยู่ใช่ไหมผมใช้มาติสเตลอยู่ด้วยนะครับเนี่ย แจม
Seen a lot of change,
ยังดีเว้ยยังดีเว้ยเพราะว่าผมใช้มาติสเต ลอยู่นะตัวหลักอ่ะตัวนี้มันเป็นไอดีที่แบบเพิ่งสร้างได้ไม่นานนะ
been through a lot of
ครับเพราะฉะนั้นนี่อ้าวเอาเรื่องแบบนี้ก็ดีเลย
things are not the same as they were a year ago.
ได้ใช้ โอเคมาแบบนี้ได้ใช้นะครับ
Be okay, I move on each and every day.
สวย <laughs> ๆค่อยเป็นค่อยไปครับไอดีไก่เมสซี่ครับเดี๋ยว วันจันทร์มาดูกันอีกทีนึงนะครับว่าไอดีไก่เมสซี่
Past is where it stays,
ผมจะตัดสินใจแบบไหนแล้วแพ็คมันจะออกมาแบบไหนนะครับโอเคนะครับใครยังเดินทางอยู่สำหรับ
way back a year ago. I've changed for the better this time.
ไอดีไก่เมสซี่หรือไอดี ไก่อื่นก็ตามก็คอมเมนต์คุยกันได้หรือใครไม่ได้เล่นสายฟรีนะฮะก็คุยกัน
I thought I would never be fine.
ได้ครับผมสนุกๆนะครับแล้วเจอ กันคลิปต่อไปนะครับยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of